ครับพบกับpat pk ชาแนลนะครับ วันนี้พามาเดินตลาดนะครับ ที่ราชบุรีนะครับ ที่โพหักนะครับ ตลาดวันอาทิตย์นะครับ ของสดนะครับ เสื้อผ้าอาหารแห้งมีครบหมดนะครับ โหตลาดใหญ่มากคนเยอะมากนะครับวันนี้ ปลาสลิดก็มีนะครับ คนเยอะมากครับเป็นตลาดใหญ่ครับ ทุกวันอาทิตย์ตลาดเย็นนะครับ นี่ครับ ลองมาดูมาชมมาซื้อหานะครับ ของเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ตลาดใหญ่มากครับ เสื้อผ้าจะอีกฟากหนึ่งนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ เยอะมากนะครับ มีหลายซอกซอยนะครับ นี่ครับ ของเยอะมากครับ ที่ราชบุรีนะครับ ที่โพหักนะครับโพหักราชบุรีนะครับตรงนี้นะครับเป็นตลาดใหญ่ ตลาดใหญ่มากครับ ติดถนนเยอะนะครับ มีเซเว่นครับ ติดนะครับ ของกินของใช้ครบหมดเลยครับปลานิลสดๆนะครับ นี่มีหมดครบหมดเลย นะครับ ทุกเย็นวันอาทิตย์ครับไปมาซื้อมาหาได้นะครับ ผม เสื้อผ้าของใช้หมวกต่างๆ มีหมดนะครับ ของสด ก็มีของแห้งก็มีนะครับ ของสำเร็จแล้วก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะครับ ของเด็กเล่นก็มีนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับลองมาเข้ามาชมดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลงประมาณแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ